นี่ค่ะพวงละ100 บาทพวงละ100สวยงาม งามคือคนหอยนะคะใครสนใจมาไล่ ก่อนไหว้แม่เมื่อกัน มาซื้อได้นะคะอยู่นาตรงข้ามกับสถานีตำรวจ ภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะ ไปเบิ่ง มองผลิตนะคะน้องมองผลิต <laughs> นี่ค่ะ มาไล่หอยมาไล่หอยมาไล่สวยคือคนหอยนะคะเนี่ย พอเป๋ใส่มันพอเป๋กูมา
เก็บดอกไม้จ้า
<laughs> นี่ลาย สวยๆบางคนหน่อยก็สวยนะคะ สีฟ้า อุบะ ดอกอันเบญจมาศ
เอาแม่ออกมาหลาย เที่ยวมันกัด
เที่ยวปานเที่ยวหน้าแล้วบางนี่ค่ะ ตรงนี้จะเป็น ขาย อยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์นะคะมาซื้อได้ค่ะราคา ย่อมเยานะคะ ใครสนใจมาไล่ไหวแม่นะคะ ถ้าไปเบิ่งค่ะเยอะแยะเลย อันนี้ก็อีกเจ้าหนึ่งหลายเจ้าเลย ปาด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 เบิ่งนะ
พอตั้งเฮี้ยงกันนั่นล่ะก็ยายสารนั่นล่ะเมื่อวานนี่ก็เมื่อน่ะปีกายก็คู่กันแล้วก็ของยายสารก็ค่ะ
<laughs> ถ่ายคลิป มาแล้วที่ไหนคะนี่ตำรวจนะคะอันนี้พ่วงกันไดค่ะเนี่ย
ได้ค่ะ80ค่ะ
สวยสวย 80 บาทนะคะตรงนี้80มะลินี่เด้ค่ะเนี่ย100บาท
แม่นค่ะ
มะลิ100 บาทใครสนใจมาเด้อค่ะเนี่ยอยู่ตรงข้ามสถานีตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ สวยๆหลายเจ้าเลยค่ะเนี่ย ตอนนี้ก็ฮ้อน มื้อแลงก็จังสิขายดีเท่านึงเนาะเพราะว่า น้ำมาแรงเขาจะ มาเอา ไปไหว้แม่นะคะ วันแม่ทุกปี ลูกก็สิไปไหว้แม่สิพากันมาซื้อนะคะเห็นปะคะ นะคะ เดี๋ยวยายวรรณจะพาไปเบิ่งตรงที่ของยายวรรณขายนะคะ เบิ่งกัน อันนี้อีกเจ้าหนึ่งค่ะเนี่ยกำลังจะมาลงเนี่ย ไปใส่ละนอเจ้าของเจ้าเนี่ย ไปอยู่ นี่ค่ะเจ้าก็สิว่าอยู่ตรงวงเวียน ตรงลางนะคะ เนี่ยวงเวียน ไปมากอะ ศาลากลางเก่าค่ะศาลากลางเก่า นี่ค่ะรถแล่นไปแล่นมา นี่ค่ะเพิ่นกำลังมาซื้อนะคะ
มันบทนางหอยจ้ะ หอยใหม่ๆ
พวงละร้อยสวยงาม
อันนี้เลยเข้าชีวิตจริงมาก ขอบคุณจ้า ดอกไม้นะจ้า
นี่ครับเบิ่ง ตรงนี้ของ กลุ่มเดียวกันนะคะเนี่ย จะขายไปแล้วหนึ่งพวง ย้อนแสงมืด น้องออมคือว่าไปอัน น้องออมคือว่าไปบ้านด้านแต่สันแดง ไปคนเดียววะ อ๋อ พากันเอารถยนต์ไป อีดอยไปใส่ไป ก็แปลกประหลาด นี่มาเบิ่งกันหอยอุบะนะคะเนี่ยหอยอุบะสวยๆเลย นี่ค่ะ อุบะดอกรักจริงนะคะนี่ดอกรักจริง หาแถว ใส่ กุหลาบ
เรื่องนี้แปลกบ่อย ป้านั่งกินอยู่ ต่อมือ
มาเบิ่งจ้ะมาลุ้นกันนะคะ
อันไหนดีคะ 50 บาท50 บาทเลย
ว่าน้องคนนี้จะมาซื้อของใคร
อันไหนดีค่ะ อันนี้50 บาทอันนี้100ค่ะมาลีอันนี้50 บาท
มาลุ้นกันนะคะว่าน้องเขาจะซื้อของใคร ไปแล้ว
อะไรไหมคะ
50 บาทค่ะ
50มี100ค่ะ ไหนถามได้ค่ะ อันนี้50 บาท100 100
นี่60นี่50
ได้ได้ค่ะ
ใหญ่ๆ 150 บาท
อะไรไม่ว่าถามได้
ในที่สุดก็ได้ขายแล้วนะคะ ของยายวรรณได้ขายแล้วค่ะ2 พวง100ไปแล้ว ขอบคุณนะคะ น้องหนู ทั้งขายทั้งห้อย เขาจะกลับมาตอนใดกันพวกนั้น
ใส่รวมแล้ว
ผู้ใดโฮมใหญ่ดีได้เนี่ย
มันก็สิบ่คำหนูไม่ได้
ก็ดี น้องได้มองนี่หมอแต่ว่าข้าวแรง
ได้มองนี้ได้มองนี้ทุกปีเนาะ
ไปได้ เพิ่นเจาะอันบางนี่มันของไผของมันตัว
มองเก่าจาก มองเก่า
ล็อกไผล็อกมันตัว
แล้วเก่าหอยเขามัน
ปีใดปีใดก็มาหม่องเก่าน่ะเพราะว่าล็อกของเจ้าของอยู่นี่
ลุ้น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 นะคะลุ้นว่าคนนี้จะซื้อของใคร
โฮมล็อกโฮมใหม่
50 บาท
มาแล้ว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 
บอลูก50 บาท
ใหม่ๆค่ะ
เอาสอง
นี่ได้ขายแล้วนะคะสอง เห็นไหมคะ2 พวง
ย่างบุดทุกๆกัน
<laughs>
ตั้งแต่มองเก่าเนาะ
มาเลยค่ะมันมาเลยมันเนี่ย ย้อนแสงนะคะย้อนแสงก็จะเหนือจักหน่อยเนาะ คือว่าจะแว่นใส่แว่นตาดำ
ใส่หมดแล้วต้นนั้นน่ะ บ่แม่น
แล้วก็สิได้รับจ้างแล้ว
บ่แม่นเอามาอีกหรอบ่
บ่ได้รับจ้างดอกมื้อนี่
ไม่ใช่ได้รับจ้างแล้วเย็นๆ
เออโทรสั่งเอามาใหม่ล่ะ
ในดาวเรื่องนะคะ
จะรับจ้างจังได
รับจ้างจะได้ทำ
อันนี้จะเป็นมาลัยพ่วงนะคะเอาไปใส่ ไหว้พระนะคะ